วิธีตัดตัวหนังสือแบบนี้ทำยังไง ไปดูกันเลย เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกเครื่องมือ Polygonal Lasso นะครับ เพื่อทำ selection เราก็คลิกเลือกจุดตัดของเราเลยนะครับ เมื่อเราได้จุดที่ต้องการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ Layer ครับ คลิกที่ Layer ตัวหนังสือของเรานะ จากนั้นให้คลิกที่ Layer Mask ครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เรากด Ctrl J จากนั้นกด Ctrl I อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เลือกเครื่องมือ Move Tool นะครับ ดึงตัวหนังสือลงมานิดนึง จากนั้นสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาครับ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ จากนั้นคลิกที่ Layer Mask ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้ Brush นะครับ ปรับเป็น Opacity 60 นะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำ เสร็จแล้วเราก็สามารถระบายเงาลงไปได้เลย กด Ctrl D เพื่อเอา selection ออกนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถตัดตัวหนังสือได้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามแล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ